เฮ้ย ได้ข่าวว่าเขตนี้มีปัญหาเหรอ <laughs> ข้ามึงได้ยินไหม มึงจะให้กูลงมือไหม
ได้ยินหรือเปล่า
ว่ามีปัญหาอะไร
ว่ามีปัญหาไหมที่เนี่ย
มันมีปัญหาอยู่แล้ว แล้วเอาไง มีปัญหาอะไรกัน <laughs> พูดอย่างนี้มันกวนตีนนี่หว่า ยิงแม่งไส้แตกเลย เหี้ย ข้าว่าเล่นมันไหมลูกเพ่ กวน เออ
มันไม่กลัวเราเลยลูกพี่ เราต้องเล่นมันซะแล้วพี่ คันมือ คันมือ
งั้นก็จัดเลย เล่นมันเลย เย้ ไป ลุย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลูกพี่ใจเย็น ไอ้มีปัญหาน่ะ ไม่ใช่ผม มันเป็นไฟแนนซ์ ระบบสินเชื่อ เขาไม่ปล่อย ตอนนี้เราต้องปล่อยเอง ผมขายรถไม่ใช่นักเลงที่ไหนพี่ นี่ รถบ้านมือสอง วีออโต้ อุดรธานี จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน มีปัญหาไฟแนนซ์ ร้านจัดเอง ทักหาผมด่วน 0624326455 โอ้ ไม่กล้าไปเรื่องกับลูกพี่ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ